เนื่องจากนะครับเมื่อกี้ความหล่อของ3คนข้างหลังนี้แบบมันกระแทกไลฟ์จนไลฟ์ทำให้ไลฟ์สะดุดเลย ก็ขออภัยมาณที่นี้ก็มาไลฟ์กันต่อนะครับเดี๋ยว
ผมขอนอกเรื่องนิดหนึ่งนะผมรู้เลยท่าเนี้ยสามคนเนี่ยผมรู้เลยใครเป็นคนคิด ไอ้พร้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
เอาเพื่อนผมมาเร็วๆ
สวัสดีครับ
ทำไมเราไปนั่งอยู่ตรงนั้น
อ๋อเก๊กเหมือนกันเก๊กรอเหมือนกัน
เฮ้ยมันของผมคุณมาตั้งนานแล้วให้พวกผมไม่ต้องอันนี้ของพวกผมวันนี้
ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนั่งครับ
ขอทราบความพร้อมดีกว่าครับความพร้อมสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ
ความพร้อมแค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วอ่ะไม่น่าจะต้องถามอะไรจากผม
ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
มันไม่ต้องให้อ่ะคือมันพร้อมอยากจะขึ้นไปทำแล้วตอนเนี้ย
นี่ของจริงนะครับทุกคน
พี่เกิดการบ้างพี่เกิดการบ้าง11คืออะไร
เพราะผมพร้อมเกิน
พูดเสียงดังๆหน่อย
11ครับผมให้11คะแนน
เพราะอะไรครับ
เกิน
เอาผมเลยผมให้101 พร้อมเกิน
เพราะ เฮ้ยอย่าแย่ง
ไม่ใช่แล้วพี่อ่านข้ามพี่จาก เมื่อกี้ไม่พาเขาเลยเหรอ
มันรีบเขาเตรียมมาอยู่เขาเตรียมมาอยู่
อ๋อโอเคโอเคเอาแล้วพี่อ่านพร้อมเท่าไหร่
เอาเล่นไปแล้วอ่ะ
เล่นอีกเล่นอีก
เอาอีกรอบ
เล่นอีกรอบ
5 4 3 2
ผมอ่านให้101เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า
อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับ
โอ้ไลฟ์ด้วยนะครับวันไลฟ์
MySchoolPresidentOnStageLIVE Day 1นะครับ D1
โอเคหมดคิวแล้วค่ะต่อค่ะ
ดูแล้วนะครับก็อย่าลืมติดแฮชแท็กครับ MySchoolPresidentOnStage นะครับ D1 เอาให้ขึ้นอันดับหนึ่งของโลกไปเลยนะครับ
เอ้ย
สุดยอดเลยครับได้ข่าวว่าพวกคุณเนี่ยจะมีโชว์ที่มันมากอยากให้ spoil หน่อย
ครับผม
spoil หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เริ่มจากพี่อ่านก่อนเลยดีกว่า
กล้องหันนะครับ ส่งมาอย่างนี้แหละกล้องหันนะครับผมก็จะเป็นโชว์ที่มีความเมามัน มีความเท่ มีความสุขุมนิดนึงนะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปดูกันนะครับใช่ไหมครับเจมีไนน์
โอ้โหผมว่าผมต้องประกบเพื่อนผมแล้วเพื่อนผมจะไม่ไหวแล้ว
ทำไม นิ่งๆนะครับเนี่ยวันนี้
ไม่เขา keep
อ๋อเขา
keep look
ตินไงตอนนี้เขาเป็นติน
อันนี้ก็เป็นการอยู่ใช่ไหม
กันอยู่ใช่
อ่ะกัปตันค่ะ
อ่ะกัปตัน spoil
เขาให้ spoil แต่ผมไม่อยาก spoil
ไม่ต้อง spoil
ไปเอามาเอาไป
ก็นั่นแหละ เราซ้อมกันหนักมากเลย
อ่ะข้ามมาดีกว่า แล้ว
ไม่ซ้อมกันหนัก spoil ว่ามีอะไร
หน่อยนึง
ก็มันอ่ะก็สนุกอ่ะ
มันเนี่ยบอกได้ไหมว่ามันเรื่องอะไร
เราเต้นกันมันอ่ะ
โอ้
spoil ท่าได้ไหม
spoil ไม่ได้ปก spoil ท่าได้ไหมไม่ได้
ได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ spoil นิดนึง
นิดนึงแบบ
อยากรู้ว่า
หน่อยเดียว
ว่าเขาพรุ่งนี้เขาจะได้เจอ
ขอหนึ่งท่าหนึ่งท่า
มันมีด้วยเหรอวะ
นี่คือ spoil โอเคครับคุณชื่อคุณจีปกรณ์นะครับ
เอาจริงมัน spoil ยากอ่ะมันครบทุกรสชาติเลยดีกว่าไม่ว่าจะสนุก อ๋อ
เปรี้ยว
เขาใหม่ฮะ มันครบทุกรสชาติเลยครับ
มีรสชาติอะไรบ้างวะ
หวานเค็มหวานเฮ้ยของผมอ่ะคุณแย่งเล่นทำไมอ่ะ หวานเค็มเปรี้ยว
อันนี้เขาเรียกไปเรื่อย
เขาส่งมาให้อ่ะอันเนี้ยไม่คือมีทั้งความสนุกเศร้าเสียใจดีใจมันครบทุกอย่างเลยนะ
เศร้าเลยเหรอพี่เศร้าเลย
ไม่มีก็ได้อ่ะ ไม่ spoil แล้วรอดูพรุ่งนี้ดีกว่าครับ
เขาแบ่งความ shot feel ผมไปแล้วนะ ไม่มีแรงจริงเลย ทำไมวันนี้คุณเบาๆวะ
ไม่วันนี้คุณเก็บแรง
คุณเก็บแรงคุณซ้อมแรงไว้ดีแล้ว
พรุ่งนี้คุณบอกไปสัญญากับเขาไปว่าอ่ะคุยกับเจมีไนน์ก่อน
พรุ่งนี้นะทุกคนจะเห็นผมแบบ
นี่คือ spoil ท่า
ไม่อันนี้คือโอ้โห
พรุ่งนี้คือ
โอ้โหคืออะไร
energy จะพุ่งพล่าน
energy พุ่งพล่าน
พร้อมไหมบอกว่าพร้อมไหม
พร้อม
โอเค
ว่าไง
พร้อมพร้อมพร้อมขึ้นคอนเสิร์ต
พร้อมไปกลับบ้านแล้วอะไรเนี่ยพร้อมขึ้นคอนเสิร์ตได้
พร้อมอยู่แล้วเพราะว่าป่วยน่าจะหลายวันแล้ว
แล้ว
แต่ว่าหายดีขึ้นแล้วรอด้วย
เมื่อวานเองนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราพูดถึงขายบัตรออนไลน์ยัง
เออเราพูดถึงขายบัตรออนไลน์กันดีกว่าเนอะ
มาขายเลยครับคุณกัปตัน โอ้โห ไม่ก็คือใครที่ไม่สามารถซื้อบัตรได้ ก็ซื้อผ่านดูผ่าน live streaming ได้นะครับซื้อที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ได้ครับ
ใช่ครับผมถึงแม้ไลฟ์สดไปแล้วนะครับผม1 ชั่วโมง แต่ก็ยังสามารถซื้อได้อยู่ครับ
ใช่แล้ว
เอาจริงเอาทุกคนมาเลยได้ไหม
ได้มา
วินนี่สตังค์มา ไปยืนทำอะไรอยู่หลังกล้อง
ยืนรู้คุณ
นั่งข้างล่างดีกว่า มันจะได้เป็นแนวตั้ง นั่งข้างล่าง วินนี่นั่งล่างดีกว่า จะได้เป็นแนวตั้ง มันถ่ายแนวตั้ง ใช่ นั่ง
นั่งลูกนั่ง บอดี้นะ
มา น่าจะเป็นไลฟ์สุดท้ายของ
ถ่าย
พวกเราไลฟ์อยู่
อ๋อเอาละ
น่าจะเป็นไลฟ์สุดท้ายของพวกเรา9คนแล้วแหละ
จริงเหรอวันนั้นก็พูดว่าไลฟ์สุดท้ายนี่ก็ไลฟ์เรื่อยๆเลย
อย่า
สุดท้ายของเราจะได้เจอแฟน
เป็นงาน
คนก็อยาก พูดดังๆพูดดังๆไม่พูดเฉยๆ
เอาพูด
ถึงจะเป็นไลฟ์สุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับ แต่ว่ายังเหลือการโชว์ที่พวกคุณสามารถดูแบบไลฟ์ได้เหมือนกัน
ซึ่ง
มันจะมันกว่าการไลฟ์สดในโทรศัพท์ที่พวกคุณเห็นแค่จอสี่เหลี่ยมผืนผ้าแน่นอนครับ
ใช่เพราะว่าอะไรบ้าง
เพราะคุณจะเห็นด้วยตาเปล่าคุณเองสัมผัสพวกเราตัวเป็น
ไม่เป็นสี่เหลี่ยมนี่เป็นสี่เหลี่ยมไม่ใช่ผืนผ้าเป็นจัตุรัสเนี่ย
ไม่ต้องพูด
ภูวินภูวินเข้ามาดูภูวินเข้ามาดูภูวินภูวิน
ภูวินนะครับผมภูวินมาหรือเปล่าเนี่ยพี่ภูวินมาปะเนี่ย
ไม่มาเหมือนจะมานะ
มาเหรอ
เฮ้ย
ก็ถ้าผมขึ้นไปร้องเพลงไม่ไหวก็
ได้เดี๋ยวภูวินก็มา
ภูวินก็ไม่ออกไม่ออกแน่นอน
อ้าวใครจะรู้ว่าภูวินอาจจะเป็น guest เราก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ยแกแรง spoil แรงมาก
เฮ้ย พูดขนาดเนี้ยเขาบอกว่าพูด
ปล่อยกูเลยดีกว่า
ก็ประมาณนี้นะทุกคนอยากฝากทุกคนติดแฮชแท็กอะไรครับคุณโบ๊ท
อยากให้เธอแบบ Y2K ครับ
My School President on Stage นะครับ
D1
D1 ด้วยนะ
พรุ่งนี้ของ
Day 1 ของพรุ่งนี้นะครับ Day 1 แล้วก็ของวันที่ 19 Day 2
เออ
แล้วของวันที่ 20 ก็ Day 3 นะครับ
อุ้ย
ลบเฉยของเจมส์คนเดียว
กะไม่พัก
เจมส์จะโชว์คนเดียวในวัน Day 3นะครับผมที่เดี๋ยวเจมส์จะขึ้นคนเดียว
เย่
เย้
ครับ ทำไมมันไลฟ์
สำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาเพียงแค่นี้นะครับขอให้
ปิดไลฟ์ไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปซ้อมกันต่อ ว่าไม่อยากให้ทุกคนผิดหวังในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะซ้อมมาอย่างเข้มงวดจนถึงวันโชว์พรุ่งนี้เลยเราจะ run ไปเรื่อยๆจนถึงจนกว่าทุกคนจะมาเราจะไม่หลับไม่นอน
ไม่กลับบ้าน
ไม่มีหลับไม่มีนอน
ง่ายว่าคอนเสิร์ตเล่นบ่าย 3 2:59ยังเต้นอยู่เลย
ใช่อันนี้คือเราแต่งหน้ารอ นี่คือแต่งทุกคนแต่งหน้ารอพรุ่งนี้แล้ว เราจะแต่งหน้าแบบนี้ในวันพรุ่งนี้เราแค่เติมหน่อยแล้วเราก็จะขึ้นโชว์เลย เราจะซ้อมแบบนี้ไม่มีใครเบรกอะไรผม
ไปเรื่อย
โอเคงั้นทุกวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม
ทุกวันนี้
เอาใหม่เอาใหม่ตอนนี้ลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปซ้อมกันต่อก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับผม
แบบ
ไม่จบแล้วไม่จบ
ไม่จบไลฟ์ของเราต้องมีคนสั่งทำความเคารพไง
อ๋อโอเคลากันไปแบบ
อยากสั่งอยากสั่ง
กับอะไร
โอเค3 2 1
เรากำลังสบายจะโบกมือพัน
เรากำลังสบายจะโบกมือพัน
เรากำลังมีผมลงทุกได้ดูสิ่งไปอะไรกันเราจะบอกมือพันบ๊ายบายครับทุกคนไม่เจอกันครับผม
หมดกันเขาอุตส่าห์ชาร์จรอ
โอ้อุตส่าห์เตรียมมุกไว้
หมดเลย
เอาเหรอไม่เอาไปเอาไปบาย
บายครับสวัสดีครับ เรียนวันออก